สวัสดีนะพบกับผมแซมคุงในรายการที่เพื่อเกมเมอร์ถ่าย Dishonored part แรกกันนะ ปรับแสง โอเค ประมาณนี้ พอ โอเค ไม่รู้วันไหนจะได้ดูนะ แป๊บนะฮะ ต่อนะฮะเมื่อกี้ เข้าในเรื่อง อยู่ฝั่งเนื้อเรื่องอะไรแล้ว ไม่รู้นะเนื้อเรื่องเป็นอะไรไม่ได้อ่าน เล่นถึงแค่ mission ที่2ก็หยุด ก็แค่เลย ทีนี้ก็จะคุยกับเรา ใช้เมาส์มองรอบๆดูละนะ ในเรื่องก็มีประมาณว่า มีคนอะไปฆ่าราชินีนะฮะ เดี๋ยวก็รู้กันเองนะ ฟังมันพูดเองฮะ ไม่แปล เราจะเข้าไปตรงนี้ มันยุคอะไรไม่รู้กลไก ชั้นสูงมาก กลไกเยี่ยมมาก มันไม่ใช่ พวกเราแล้วแหละนะ ดูกลไก นี่ AS เกมนี้เขาให้ล่อพ่าย ตรงนี้ต้องรออีกแล้วฮะ โอ้ย โอเค go on เยโกอยู่แล้วนะ กด F ค้างจะเป็นการสกิป ถ้าเราไม่ฟัง มันบ่นอะไรก็ไม่รู้ เราต้องไปคุยกับราชินีแล้วคราวนี้ น่าจะเป็นผู้ชายคนนี้แหละ สั่งทหารมาฆ่า นะ เงียบนะฮะ ให้ท่านผู้ชมฟัง ภาษาอังกฤษเอาเองนะ เนี่ยผู้ชายคนนี้น่าจะฆ่าเนี่ยน่าจะสั่งทหารมาฆ่าเนี่ย เซอร์ไพรส์อะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์ แล้วก็คุยอีกคุย เนี่ยแล้วก็ส่งจดหมายให้ราชินี แล้วราชินีก็จะอ่านนะ เราต้องรอ มีครั้งหนึ่งผมทน เนี่ย ลงมา ตรงเนี้ย มันจะปีนได้ แล้วลองลงไปเดี๋ยวไปดูตายนะ ตรงนี้จะเป็นแค่ทูทอเรียล ไม่โอเค อะไร โอเค รู้แล้ว เฮ้ย นี่โอ้โหแหลกเลย แหลกมาก โอ้เดี๋ยว ราชินีอยู่ไหน เดี๋ยว อยู่ไหนอีก อยู่ไหน อย่าทำลายเสียงนะเว้ย โอ้โห คอยดูนะฮะ นี่ไง มาดู โห แล้วพาตัวเด็กคนนี้เราจะต้องไปช่วยเด็ก เนี่ย คนนี้เราจะฆ่า กด C หมอบ เนี่ย เจ๋งอ่ะภาพ แหลก มันต้องเกิน1 part แน่นอนอ่ะ เราจะอยู่ในคุกนะ part แรก ตอนแรกเราจะอยู่ในคุก โอ้ เนี่ยคนนี้จะมาช่วยเรา เนี่ย นี่พอกินแล้ว เนี่ย ได้กุญแจมาโอเฮน ต้องเอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ดูตังก่อนตังเกมนี้สำคัญมากเลย ได้มีตังค์จะอยู่ไม่ได้เลยอะ รู้แล้ว โอเคเรียบร้อย นี่ เฮ้ย อยู่ไหนวะ อะไรวะ เอ้า เฮ้ย อะไรวะ อะไรรุดก่อน <laughs> อ๋อ ใช่ใช่ใช่ หนูเกมเนี้ยทำคน ติดคนตายได้นะ หมอบก่อน Q R Q กับ R คือ2โอเค ตอนนี้เรายังไม่มีเวท เก็บของเก็บของ มีอะไรกินได้กิน นี่เอาอีกแล้ว